โอมแล้วก็
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
มโน Channel แล้วก็ช่องไทเกอร์โอมด้วยนะคะทุกคนวันนี้
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ครัว
รอพี่
ครัวเล่ร่อนก็ไม่ใช่ครัวสัญจรก็ไม่ใช่ ครัวอะไรวะวันนี้ ครัวพัดถิ่น ครัวพัดถิ่นทุกคน
กด
เราก็จะมาตำซั่วข้าวปุ้นและตำมะละกอ แต่ว่าคนไปเอาบักฮุงไม่ได้มาอยู่มันหอมมากเลย
มัวผัดกุ้งหรือเปล่า
หาไปผัดกุ้งอีกเหรอ
ตำซั่วกับกุ้งก่อนไป
ซั่วข้าวปุ้นก้อนป่ะ
เอาเลย
อืมพี่เรามาแบบนี้ไหมพริกอย่างนี้ไหม
อืม
อย่างนี้เลยใช่ไหมพริกอ่ะสดๆแล้วนะ
ใช่
อ่า
เนี่ย
อืมวันนี้ป้าใส่เสื้อเข้าเฟรมนะวันนี้
ภาษา
คล้ายๆภาษาต่างถิ่นทุกคน
อืมวันนี้วันพฤหัสบดี
ภาษา
กระเทียมเราไม่มีหรอ
ใส่ลงไป
ไม่ได้ใส่
รอเสือนั่นแหละเสือก็ช้าเสือเสือ
ใส่ลงไป
กระเทียมก็อยู่กับเสือแต่อยู่บ้านเขาอาจจะมีอยู่
อืมตำ
ไปหนีก้อนมันยังบ่เห็น
อืม
โอ้ใส่เกลือมันว่ะ
เออเกลืออะไรล่ะ
ใส่ผง หน่อยโอ้ย
อืม
ไปตำปลาร้านะคะทุกคนตำซั่วข้าวปุ้นก่อน
บางคนก็ใส่ชูรสลงไปตำกับพริกเลย
ค่อยใส่เกลือนะเพราะว่าใส่
อืมแต่บางคนใส่เกลือ
มันก็จะได้แหลกๆไว้จะสุกๆอ้าวจริงๆเราไม่แช่น้ำบ่
เห็นไหมคะก็ใส่โอ้ ตักมาครึ่งช้อนใส่เลยมาแล้วเปิดประตู
มาแล้วใครบอกนางช้านางไวอยู่ โอ้โหอย่าไป
ครกเอามาแล้วยัง
ลอกมะละกอเตรียมมาสับ
เฮ้ย เอามาสองโคกเอา
นี่คือปลาร้านะคะทุกคนแต่ขวดเราอ่ะขวดเราจะเป็นขวดแบบ
ตำประชันกันเลย
อ้าวเอาครกครกครกมาแล้วเหรอ
slope โค้งนะคะ
อ่ะปุ๊บ
ลุงมาเพิ่มเหรอ
ปุ๊บ
ไอ้ฟานเปิดกับบักเขือบักเขือคายออกหน่อยมันบักไงเลย
เอาก็จะไปฟานไหม
มาแล้ว
ไอ้ฟานไอ้ฟานแม่พากันยืนๆอยู่น่ะไอ้ฟาน
ไปฟาน
ไอ้ฟานขอสียำเอ่ะไปกินกระทินถา
เอา
อันนี้คือที่ตั้งชื่อไว้ทุกคนยังมันยังไม่ป้ายนะลุง
อ๋อ ยังไม่ป้ายยังไม่ป้าย
ลุงป้าปลาร้านัวลุงป้าปลาร้านัวต้องต้องไปถ่ายรูปก่อนนะเนี่ยถ่ายรูปลุงกับป้าส่งให้เขาก่อนเอาไว้สติ๊กเกอร์
มา
เอามารูปนึงที่บักเขือเอิกน่ะ
ยังไม่ได้ล่าง
อันนี้เราไม่แช่น้ำใช่ไหมเนี่ยไม่ต้องแช่น้ำหรอ
เสือทำไมยังไงนี่ครกคลึก
กระเทียมเรามีสี่กีบเราตำกีบหนึ่งก่อนเพราะว่าเรากลัวเปลือง
ทำไมมัน
พอนะ
วันนี้เราครัวครัวพัดถิ่นของเรามาอยู่ที่
น้ำก่อน
มาอยู่ที่ ร้านกาแฟของใครก็ไม่รู้ ร้านกาแฟลุงป้าปลาร้านัวลุงป้ามันก็ต้องมาอยู่ที่ร้านกาแฟลุงป้านี่แหละทุกคนมันกินอะไรเท่าไหร่
โอ้ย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 
หนึ่งช้อน
โอ้ยอันไหนเสืออันไหนวะบักนาว
บักนาว บักนาวนี่บักนาวน้อยบักนาวใหญ่
บีบ
ไม่ขมใช่ไหม
เออใส่หลายมันสม
โอ้ยมันใส่เส้นมันช่วยสมเท่าไหร่บ้าน้ำปลามันมีแต่ปลาแดกนี่บ่
แมน
สู้แต่ปลาแดกเลย
แล้วก็ค่อยเอาถั่วอะไรใส่
แต่ผงนัวเราใส่นิดเดียวเองนะ
น้ำตาลใส่หรอวะหรือไม่ต้องใส่
น้ำตาลไม่ใส่อ่ะขอบคุณมันก็ลายเถอะว่ะเป็นบางเลยเป็นแต่มันดูดน้ำนัวค่ะบนเลยใส่ไปสองทัพพีทุกคน
โอ้โห ใส่ไปอีกแล้ว
แต่ยังมีเปรี้ยวนะกูควรเปรี้ยวเอาใส่ไปก่อน
เจ้า เออ
ขยี้แล้วขยี้แล้วขยี้แหลกแล้วเอาเลย
เอาแล้วปะ
อืม ไม่
เราจะตำข้าวปุ้นก่อน
ไม่ต้องบีบใช่ไหม
อืมสเปรย์ข้าวปุ้นก่อน
แล้วค่อยเอาตัวใส่
อ่ะอืม
อืมหนึ่งครก กินทั้งบางนั่งนา
อื ม
น้ำลายแตก
น้ำลายแตกน้ำลายแตกทุกคนมะนาวเยอะนะมันมันจะจืดๆไปนะ
ใส่ปลาแดกอีก เอาถั่วใส่
อื้อหือไม่จืดไม่จืด
ถั่วใส่เข้าไปผงนัวอีกบ่
เพราะว่าเราใส่แจ่วเราไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่
อันนี้แบ่งสองตำ
นะ
อันนี้แบ่งสองตำ
แบ่งสองตำ
เอาปาดใส่เข้าไป
ใส่ให้เป็นสีสันทุกคนแต่จริงๆมันก็เปรี้ยวนิดๆแล้ว โอ้โอ้ยตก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 หลังจากที่เราไปลบที่เขมรมา เราไปลบที่เขมรมาแล้ว เราก็มาตำซั่วตำนัวทุกคน
อ่าหอมแดงใส่ หอมแดงและถั่ว
ใส่แล้วทั่วเนี่ย
ใส่อีก
วันนี้ก็ตำหูไปยังเลยหอมแดงไปยอมเอาในกระดาษอันนี้เปลืองเท่ากระดาษอันนี้ก็กลัวเปลือง
หอมแดง อืม
อันนี้ก็กลัวเปลืองกลัว
เอ้า
กลัวคนงกเลย้
โอ น้ำมันขนม
เหมือนจะเหมือนเส้น
น้ำน้ำมันหายไปไหน
ขนมจีน
หอม
เหมือนเส้นมัน
ขนมจีนมัน
ปลาร้า
จะดูดแล้ว เส้นมันดูดไปแล้ว
มันดูดหมดแล้วนะ
ได้กลิ่นหอมน้ำปลาร้าแล้ว
อืม
อืมเฮ้ย
เอายัง
ขาด
ชิมดูดิ
ขาดเปรี้ยวเปล่า
ชิมชิม
ใส่ปลาร้าอีกหรือเปล่ามันดูดไปแล้วเนี่ย
โอ้
เออ
มือเราล้างมาแล้วทุกคน
เป็นยังไง
ใส่ปลาร้าอีกไหม
ขาดอะไร
ใส่อีก
อันนึง
ใส่อีก เอา FC เอ้ย
แกชิมก็หมดครกแล้ว
อีกโอ้โห
ชิม เพราะว่าเส้นมันเยอะไง
อืม
เส้นมันเยอะ
อ๋อ
ตำมะฮุ่งตำตำมะฮุ่งตำเผ็ดๆเลยนะ
ขนมจีนมาดูดน้ำน้ำปลาร้า
อืมทำให้เผ็ดๆเลยบางแบบซุซ่า
อืม
ตำตำใส่
เราจะมาดูซิว่าปลาร้าเราอร่อยขนาดไหน นี่ใส่ไหนเนี่ยใส่ทานเลยบ่
นี่นี่ใส่ใส่จานเนี่ยอ่ะอันตำมะฮุ่งใส่ใส่ถาด อันนี้เทลงอย่างไรนะเอา
อืม
แล้วก็เอาอันชิมชิม
มันกลิ่นหอมจริงๆเนาะน้ำปลาร้า
ตำในแอร์ก็ไม่เหม็น
ค่อยชิม ค่อยชิมดูเมื่อกี้แล้ว
มันไม่ใช่สูตรโหน่งสูตรโหน่งแบบพิเศษโอ้โห
อืม
สุดโหน่งใส่ยำได้
สูตรโหน่งยำได้
อันนี้สูตรใส่ยำบ่
ไม่ใส่ยำก็ได้จะใส่
อืม
แต่สูตรโหน่งคือแบบสูตรปลาร้ามันติดเลยนะ
อ่าอะไรนะ
โหน่งแบบโหน่งพิเศษ
ใส่ไอ้น้ำปลาร้าใส่ไอ้พริกผงโรยโรยโรยแล้วก็โอ้โหเหมือนซอยซอยหอมใส่เหมือนที่พริก
อืม
อืม ใช่
โอ้ยนี่
อืม ใส่ตาใครว่าไอ้ปูไม่ได้ใส่แว่น
เอาแล้วตักแล้วพี่น้อง น้ำลายคนที่ยืนถ่ายนี่แหละไหลแล้ว
อืมโอ
คนไทย้นะเวลา เวลาเห็นเขาตำส้มตำนี่มันต้อง
เราไม่กินวุ้นเส้นทุกคน
หิว
เรากินขนมจีน
โอ้โห สวยงาม
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
เขาเรียกข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นนะไม่ใช่วุ้นเส้นนะ
อืม
เราไม่ชอบวุ้นเส้นตอนนี้
ต่อไปก็เมนูส้มตำ
วุ้นเส้นเรากินไม่ลง
โอ้กลิ่นหอมชวนหอมชวนใจ
ยัด
โอ้เอาเอาอืม
ว่าโชว์โชว์จานส้มตำเอ้ยไม่ใช่โชว์ตำขนมจีน
ถูกใจถูกใจป้า อืม
อือหือ
เอาได้อืมปลาร้าอร่อยจริง
โอ้
อร่อยจริงๆการันตี
แซ่บนัวทุกคน
อย่าลืมเตรียมสั่งนะ FC
ลุงป้าปลาร้านัวเนี่ยรอสั่งรัวๆเลยแบบ
อืม
ถ้าปากบ้าไปแล้วทุกคนเอ้ยปลาร้านี่สุดยอด
อืม อืม อืม
บ้าปากปลาร้าอยู่แล้ว
อืม
อืมยิ่งกินยิ่งแซ่บเลยอ่ะ
อ่า
แอนชิมหน่อยที่ปากปลาร้า
มั่นใจได้ว่าแซ่บ
โอ้โ
อ่ะปลาร้า
แน่นอน
แซ่บไปนอนไม่ได้ใส่ตืมอีกก็กลัวมันหมดขวดแล้วขวดมีแค่นี้มาขวดเดียว
ห อืมไปงั้นเราไปชิมกันเถอะไปเสือไป เสือเราเข้าเฟรมไปชิมไป
เอามาขวดเดียว
เราชิมอะไรเราจะชิมกระเฉด
น้ำตาลประมาณสักจานหนึ่งก็พอนะอย่าถาดหนึ่งนะ เอาแบบว่ากินน้อยๆแล้วค่อยเล็มๆเอานะ
ปัจจุบันตำแบบกินไม่เผ็ดเนาะปัจจุบันก็แซ่
โอ้โห ลายไหลเลย
เอาแบบ
บเนาะ
พี่น้องเอ้ย
นี้ก็ได้กินได้หมดแต่
ไม่
กินได้อันนี้ไม่เผ็ดนะอันนี้ไม่เผ็ดนะ
กินไม่เยอะ
อืม
เอาเอาเผ็ดเด้อตำมะฮุงเอาเผ็ดยำ
เผ็ดเลย เผ็ดเลย
เผ็ดไปเลย
เผ็ดเลยกินได้แต่กินไม่เยอะ
เผ็ดโลด
หมูฉี่ไปเลย
เผ็ดโลด
อืม
หมูฉี่ไปเลยใช่ไหม
เอาละ
ฮะไอ้ปุ๊บอก
เป็นหน่วยละหกเลย
เอาเอาละเอาละมาสั่นว่ะ
แปดแปดละแปด
อะไรมันว่าให้ตำเลยเขาว่า
ไปแล้วไปแล้ว
แปดเก้าสิบความไม่ลำเอียงกันสิบสิบเม็ดไปเลย
นะ
ว้าหูลูกด้วยแบบนี้
นั่นแหละ สวยงาม
สิบเม็ดไปเลย
โอ้สวยสวย
ผงนัวหนึ่ง
โรยโรย
สวยข้างบนข้างบนข้าง
ช้อน
สวยสวยสวย
บนด้วยข้างบน ข้างบนด้วยข้างบน
อร่อยมากเลย
เออ
ทานได้ไม่ไม่เผ็ดน้ำตาลน้ำตาลใส่ไปเลย
เดี๋ยวหก ยกไปยกมาหก
น้ำตาลใส่หน่อย เอาครัวเนี่ยนี่นะ
นั่นแหละ
เอาเหรอน้ำตาลเหรอ
น้ำตาลทรายแดง
สีสันสวยมากเลยนะเนี่ย
เสือ
น้ำนี่คือใครเหรอ
อื้อหือ
ใส่ลงไป
ก่อนนี้ป้าที่บ้านน้ำคือใคร
ไม่รู้อะ
อะไร
น้ำ
เพิ่งมาแทรกตอนนี้แล้วน้ำอะไรเพิ่งมาแทรกตอนนี้
น้ำน้ำเปล่า น้ำไหมเออเออน้ำอะไรอย่าเพิ่ง
เนี่ยมันได้มาตรงมาตัดอะไรตอนนี้นี่
เออตำเข้าไปครับตรงนี้
น้ำปลาร้านี่แหละ
น้ำปลาร้านัวนัว
นัว
น้ำปลาร้าลุงป้านัว
นัวนัว โอ้
ย้ำชื่อแบรนด์
ลุงป้าปลาร้านัว
อร่อยจริงไหม
อร่อยจริงแซ่บจริง แต่ถ้าถ้าเรากินช้ามันจะอืดนะนั้นแซ่บมันจะกินหมดนะ
อืม
ถ้าตำขนมจีนต้องแบบเอาน้ำแบบเหลงๆเลย
โซลิง
เผื่อมันดูดไง
FC สังเกตดูมีดสับมะละกอแล้ว
มีดมันเล็กกว่ามืออีก
ไอแทนที่อันใหญ่ไม่สับแต่สับอันเล็ก
ว่า ว่าเม็ดเม็ดพริกก็ยังใหญ่กว่ามีดอีกนะเนี่ย
มัน
เฮ้ย
มันบอกมันบอกอันนี้
ตำเยอะเลยแซ่บ
ว่าพริกชี้ฟ้านี่ใหญ่กว่ามีดอีก
เฮ้ย ลืมป้าลืมใส่พริกเปล่า
เสือ เสือก็ถ่ายคลิปเขาตลอดซื้อมีดใหม่ให้เขาเนาะ
มีดตัวนี้ก็หนาเกินไป
มีใหญ่ก็มีนะ
มันหนา
เฮ้ยอ่า
มีซอยมะละกอโดยเฉพาะเอาคมอย่างนี้เนาะใหญ่กว่านี้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มีดใหญ่มันก็มีมันไม่เอาซอย
เนี่ยเท่าแบบป้าเนี่ยเออ
ก็นั่นแหละถึงว่าอยู่
ไม่ใช่มีดใหญ่อยู่นี่มันไม่เอาซอยเนี่ย
นี่เอากับแบบป้าเนี่ย
มีดใหญ่เอามาซอยมะเขือ
เออ นี่เอาแบบป้าเนี่ยยาวๆอย่างเงี้ย
แทนแทนที่จะเอามีดเล็กมาซอยมะเขือเอามีดใหญ่ไปใช่ไหม
โอ้โห ใหญ่ในตัว
แต่ไม่คม
คมมันไม่ใหญ่เลย
ไม่น่าพูดถึงไม่เอา
นั่นแล้วล่ะ
เอาปลาร้านะคะทุกคน ลุงป้าปลาร้านัวมาแล้ว โอ้โห
มีดมีดหั่นมะเขือ
เลื่อยจน
เหลืองยังไม่เข้าเลย
สาม สี่ทียังไม่ไปให้เลยเนี่ยอืมมะเขือเทศไม่มีทุกคนแบบว่า เปรี้ยวบ้านๆ
อ้าววันไหนเห็นป้าซื้อมาอยู่ในหม้อเก็บ
เมนูฉุกเฉิน
มันเน่าแล้ว
เมนูฉุกเฉิน
คิดปุ๊บทำปั๊บเลย ของอะไรไม่ครบ
คิดปุ๊บทำปั๊บมะละกอก็วิ่งไปเก็บ
อืม
เอ่อมะเขือเราก็วิ่งไปเก็บเหมือนกันอืมพอก่อนปุ๊
พอ อันไหนพอ
มะละกอแหละ
ยัง
ดมกินเอาสิ มันหลายอันเลยมันจะไม่นั่น
มันไม่หมดหรอก
ตำเยอะมันไม่หมดตำน้อยมันแย่งกันกินไง
แต่หมดอร่อยใช่ไหมอืมอ่ะตัวนี้น้ำปลาร้าใส่ลงไปแล้ว
อืมน้ำปลาร้ามาแล้ว
น้ำปลาร้าใส่ลงไปแล้วหนึ่ง
โอ้โห อุ้ยมีใครมา
ทัพพีครึ่งสองทัพพี
เอ้าป้า
หืม
ใช่นั้นไหม
ใครมา
อันนั้นอะไรเอ
ไอไอคนที่ทำไฟอะ
ทำไฟเหรอกำลังเติมเติมเขากินส้มตำได้พอดีเลย
ฮะ อ๋อใช่จริงด้วยลุงอืมอุ้ยหอมนะ FC หอมขนาดเรายังเราไม่ได้ทานปลาร้าเรายังว่าหอม
หอมมากเลย
น้ำปลาร้าก็หอม
เลยนะ ค่ะ
นี่แหละน้ำปลาร้า
จริง
FC เตรียมสั่งได้
เจ
หอมจริงหอมจริง
เลยนะคะจ้ะ
เอ๊ะของป้าน้ำมา
จ้ะ
เดี๋ยวครับ
เป็นเจก็ได้
ล้างข้าว
อะ
เป็นน้ำปลาร้า
เดี๋ยว
หอมจริง
เจก็ได้
เดี๋ยวเราทำสูตรแล้ว
มาเด้อ มาเด้อสร้างเด้อมากินตำบักหุ่งเด้อ
ไม่ ถ้า FC สั่งให้เรนเรนก็จะเอาให้ลูกไปตำส้มตำกินนะ
ล้างข้าวลงไปหน่อย ฮะ
แซ่บจริงนะ
เออนะ
แซ่บจริงกูแซ่บจริง
สั่งให้ได้สั่งให้ได้นะจ้ะ
โทรศัพท์ป้า
ความเปรี้ยวยังไม่ได้เลย
อืม
แอนโทรมา
เออเอ็น
อืมไอแอนโทรมามันจะกินส้มตำด้วยเหรอ
เปิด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 
อืม
มาดูอะไร
โหน่ากินมากน้ำลายไหล
ตรงนี้ครับ
ตำมักหงอยู่เนี่ย
เนี่ย จุดที่จะให้ปลาร้าลงมา
ตำบักหุ่ง
โหน่ากินมากเลยอะ
ก็อยากให้เธอดูไงว่ามัน
อยากให้เธอดู
ไปหัวร้าน
ดู
อืม
ดูน้ำปลาร้าอุ้ยน่ากินจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะ
น่ากินมากเลยแต่ ไม่ใช่แต่ซ่าดิ
ก็คือสอดเข้ามาตรงตรงอ่าทางสายเหล็ก
ลุงป้าปลาร้านัวทุกคน
ๆจำชื่อแบรนด์ไว้ให้
ตรงนี้ครับ
โอ้
ดี
แล้วก็ทะลุลงมาตรงนี้
ลุงป้าปลาร้านัวจำง่ายมาก
คุณป้าปลาร้าหน่อย ไม่สีสันมันสวยมากเลยใส่ลงไปปุ๊บมะละกอเปลี่ยน
ไม่เจาะไปแล้ว
เป็นไงล่ะ
สีเลย
อืม
อืมแค่แบบ
โอ้โห
โอ้ยตัวนี้แซ่บ
พูด
สายไฟ
เฮ้ย
เดี๋ยวปุ๊
เดี๋ยวดูให้
แอนเนี่ย
เฮ้ย
เหมือนขมเปลือกมะนาว
แอนเนี่ย
เอา
หน่อยนึงว่ะ
เอา
เออลืมลืมอุ้ยลืมทัว
ลืมโอ้โห
คิดว่าเป็นหาป่า
นี่ลืมได้ยังไงนี่
ตอนนั้นพี่เขาว่า
อืมตำบักหุ่งอยู่
ใส่เลยป้าใส่หมดเลย
สายไฟเหลือเยอะอยู่
โอ้โห
อืมตำบักหุ่งใส่หมักถั่วไง
อืม
ใส่ผักกระเจกไง
อันนี้ไว้โรยหน้าอันนี้โรยหน้า
แซ่บแซ่บแซ่บแอน
หายาสิกินเบิ่งในแอนนี่
อืม
อืม
ปุ๊ใส่หมดไหมปุ๊ปุ๊ใส่หมดไหม
ปลาแดกแซ่บแอนปลาแดกเราแบบรสมะกอกทุกคนแบบเลยสีแบบอ่ำๆอืมไม่ตามอีกเหรอ
ป้าเขาบอกว่าใส่หมดเลย อืมไม่ตามแล้ว
ตำยังล่ะใส่ไปเลยใส่
เออใส่หมดเลย
อืม
เป็นได้แซ่บบ่
อะอันนี้ด้วยไหมนี่ด้วย
แซ่บจริง
โอเคเราจะคุย
หมดเลย
มันกระเทินไหม
มีอย่างบ่
เออ
ไม่ อันนี้ อันนี้ด้วยป่ะ
จะได้
ไม่ได้หอม
อ่า
ไปรับ
อืม
แล้วแต่อารมณ์เตรียมตัวไว้เลย
อันนี้ อันนี้ไว้โรยอันนี้ไว้โรย
เออผูกไปก่อนเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาซื้อเชือกแดงแถวๆร้านหนึ่งไปผูกให้หรอก
อืม
ใครผูกเชือกขาวไปก่อนก็ผูกไปก่อน
อืม
เมื่อกี้เราใส่เส้นเพิ่มนะ
ค่ะ
เพราะว่าจะได้มันเส้น
โอเคโอเคแล้วค่อยคุยกัน
เออเออ
มันขึ้นเปลือกเปลือกแบบ
เปิดบักเอิก
อืมเอา
บ่
แม่เปลือกบักนาวซะเนาะ
อืม
เจ้าใส่เปลือกมันนะ
ไอ้บัวประแดง
โอ้หอมมากเลยคุณผู้ชมน้ำปลาร้านี่สุดยอด
ใช่ไหมเพราะว่าเติมเติมมะละกอเส้นมันเมื่อกี้หน่อยนึงเนาะ
อืม เสือนั่งอยู่ตรงนั้นเสือน้ำลายไหล
แม่แล้ว
แต่เรานั่งอยู่ตรงนี้
แต่ปลาร้าแซ่บจริงนะ
อืม
สีสวยมาก
ใส่แล้วแบบมันไม่ต้องปรุงอะไรเยอะน่ะ
อืม เนี่ย
ประหยัดประหยัดประหยัดเลยขวดเดียว
โอ้นี่เอากระเทียมเค็มนี่ไปกิน
โอ้โหอะได้เวลาเทแล้วพี่น้อง
มันมีโหน่งอยู่ มันมีแบบโหน่งพิเศษอยู่แต่ว่าคือมันแรงมากนะโหน่งพิเศษไม่ใช่ว่าไม่ใช่มันเหม็นนะมันหอมแต่มันหอมแบบ
อืม อันนี้ อันนี้คือมันดูดปลาร้าไปแล้ว
ติดไม้ติดมืออะ
มาบัดนี้ข่าวโมงมาเสือ
มาเสือมามา
อืม
โอ้โห
กินมากินมากิน
ครับ
อืม
แค่เยอะนั่นนะพี่แอน
ฮะ
ถ้าตำ
เออ
ถ้าตำส้มตำขายก็แบบ ก็แบบว่าใส่เส้นหน่อยนึงเนาะใส่เครื่องแล้วไหนวะเนี่ยสุกนี่ก่อนสุกไปถุงก่อน
เสือ
มาไหม
ก็ก็อยู่นั่นแหละ
เอาอะต้มเท
ใส่เข้ามันนะ
อืม
ข้าวสวยก็มา
ข้าว
อะไร
ยอด
สวยมา
ตอนนี้
โอ้ยสีปลาร้างามแท้
โอ้โห
งามจริง
อุ้ยทำไมใครหุงข้าวได้สวยแท้ดู
นี่
ดูมันป้าป้านี่แหละของป้า
นี่มา
นี่ข้าวป้าแตน
เดี๋ยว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 
FC ดู
ขึ้นยกขึ้นนิดนึง
คิดดูเอา หน้าตาจะขนาดไหนหุงข้าวยังสวยเลยคิดดู
นี่ดูข้าวป้าแตนสวยมาก
คนเราเวลาค่ะไม่ต้องดูคนหุง
ได้ยัง
ข้าวมันสวย คนหุงมันหุงที่ใจเอาใจเอาใจหุงใจมันสวยข้าวเลยสวย
ดู โอ้
โอเค
เดี๋ยวเราไปเอาน้ำพริกมากินดีกว่า
เอา เอาผักนะแม่ ผักนะแม่เอาผักมายัง
ไหนผักผักอยู่ไหนอ๋อนี่นี่
ผักแล้วก็จานอะไรมา
จานจานจาน
โอเคโอเค เอา
เนี่ยขาดน้ำตาลใส่นิดเดียวเนี่ยมันยังหวานเลยใส่แค่
เออเอาผักอันนี้ก็เอามา
ใส่แค่นิดเดียวมันยังหวานนิด
ปุ๊เอ้ยมันมันมันมองงามมันมองงาม
อืม
ส้มตำเราขาดน้ำปลานะได้เห็นจานไหม
อืม มันมันมองงามเอาไปล้างก่อน
จานป้าจานป้า
เอาไปล้าง
เดี๋ยวต้องไปล้างก่อน
มาแล้วเหรอ ป้าล้างไว้เมื่อเช้ามันทำไง
นี่เด้จานจะล้าง มาไหมพี่เสือ
ไม่พ่นเขาไปล้างจานได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไปยิ้มตรงไหมกดหน่อย
กดเหรอ
มันภาพดำไม่ใช่เหรอ
ป้าถึงยังถึงเวลายัง
สิบห้า
เอาไปเข้าไปหนึ่งถึงห้าแล้ว
อ่ะช้อนไปไหนหมด
คลิปแรกเหรอ
ใกล้พี่ช้อนไหม
โอ้โหโคกหลายใบมากเลยอ่ะเอาไปให้ให้ป้าสักใบนึงนะโคกอ่ะเนี่ยบ้านป้าเข้าเขาเมืองเลย
อันนี้กบมาจากไหนเนี่ย
พกไปซื้อ
ไอ้ปูซื้อเหรอ
พกไปซื้อค่อยทำแสง
โคก แม่ไอ้ปูไม่เอาโคกยักษ์ยัดลงไปตำครับโคกยักษ์ใหญ่ก็ใหญ่เกินแบบอีอีบ้านก็เล็กก็เล็กเท่าเนี่ยแล้วด้วยเนี่ย
อืมเอาให้ป้าเอาให้ป้าใบหนึ่งอืมเหลือกระดาษอยู่ที่เด้อเช็ดอืมแซ่บแซ่บ
ตำแตงลูกนึงก็เต็มแล้ว ขมว่ะขมขมขมยังวะ
อืมจูด
ขมขึ้น
ผมมันหน้ามันแหละ
ขมบักนาว
ก็ใส่เปลือกนะ
ขึ้นเปลือกบักนาว
เนี่ยช้อนช้อน
เท
พี่กดถ่ายใหม่ให้หน่อย
เทใส่ด้วยกันได้ไหม
พี่ พี่กดถ่ายใหม่ให้หนู
ปุ๊ จะใส่คนละข้างได้ไหมปุ๊
กดถ่ายไหม
ปุ๊จะใส่คนละข้างได้ไหม
ได้
จะได้กินจานกินข้าวสวยกัน
อืม
ได้
จานนั้นก็ใช้ได้เด้อนะถ้วยนั่นน่ะ
เอาเขี่ยมาเอาเขี่ย
อืมเสือไป
นี่เลยอืมยัดยัดยัด
อ่ะเสือไป อ่ะ
อ่ะรวมกันแล้วเหรอ
ไม่แยกให้อยู่กองใครกองมันเลย
เอา อ่ะเสือ
โอ้ย
ซ่อนไว้เหรอวะ
เออช้อนหมดแล้ว
ถ้ามาสองอันแล้วจะสองคนก็เอามาทีละอันทีละสองอันมันก็จะหมดแล้วบ้านค่อยก็ได้
อืม
มันเอา
อยู่ในครัวเยอะแยะแต่
มันอยู่ในครัว
มันมันเอาไปแต่มันไม่ได้เข้าไปนะเอาออกมาแต่ไม่ได้เข้าไป
ไม่ได้
มันอยู่ในครัวมันอยู่ในครัว
อ่า แซ่บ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 เด้อพี่น้องเด้อ
ทายกันทายกันท่า
อยู่นี่แหละไอ้เปิด
อืม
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 ตามมาข้าวสวยมะนาวมะนาวลูกใหญ่มันเลยขมนะ
ตำบักหุ่งแซ่บ
มะนาวลูกเล็กมันคงจะไม่ขมเท่าไหร่
อืม
เปรี้ยวก่อน
ตำบักหุ่งแซ่บระวังมันตก
อืมอร่อยมากส้มตำอร่อยมาก
เดี๋ยวอืม
ยังไม่ได้เปรี้ยวเลยเผ็ดก็ไม่เผ็ด
แกงเห็ดไม่ด่าเลย
อืมมันขมขมเปลือกมะนาว เปรี้ยวไม่เปรี้ยวกินน้ำเพิ่มปลาร้าอย่างนึงนะยังไม่นัวเท่าไหร่
อันนั้นอันนั้นมันคือสีอะไรต้มเห็ดบ่
ไหน
แกงเห็ดไม่ด่า
แกงเห็ด
ทำทำไมน้ำปลาร้ามันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่คือเห็ดเนี่ยเห็ดแปลกนะเห็ดที่เห็ดพี่แอน.
เห็ดมันออกไง